คู่เลิฟตลอนทัวร์
ไปด้วยกันไปไหนไปด้วยเราไปด้วยกัน ทัวร์ทุกครัวเรือนด้านรถตลอนไปทุกๆมุมเมืองอีสานใต้เหนือขี่ช้างขี่ม้าเครื่องบินขึ้นรถลงเรือเราจะไปให้มันชาชาชาพบกับบ๊อบบี้และภรรยาผมแน่นอนว่าเป็นใครไม่ได้นอกจากพี่หนุ่มแอมสุริวิภาจ้า
คู่เลิฟตลอนทัวร์
ไปด้วยกันไปไหนไปด้วยเราไป
แตนแตนคู่เลิฟขอพาคุณผู้ชม ขึ้นเครื่องบินของแอร์เอเชีย จุดหมายปลายทางอยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช อาณาจักรที่ยิ่งใหญ่มาแต่ครั้งอดีต เมืองแห่งนี้มีของดีของเด่นเนี่ยมากมายเหลือเกิน ที่เที่ยวแล้วก็เยอะแยะ แล้ววันนี้คู่เลิฟจะไปเริ่มตรงจุดไหนก่อนล่ะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมค่ะ ขอต้อนรับสู่รายการคู่เลิฟตลอนทัวร์
คู่ล้อตลอนทัวร์
แม่วัน
ทัวร์
นี้มาแบบสบายๆอากาศดีแล้วก็ดูเรียบร้อยนิดนึง
อากาศร้อน
เนื่องจากว่าเราอยู่ในบริเวณของวัดวาอารามค่ะบ๊อบบี้จ๋าที่นี่ชื่อว่าวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารค่ะ
ที่
จังหวัด
นครศรีธรรมราช
เป็นครั้งแรกที่พูดแล้วใช่เลย ไม่ต้องแก้ไขอะไรเลย
บ้านของบ้านจตุคามรามเทพ
โอ้ใช่ บ๊อบบี้สักการะแล้วก็ศรัทธาในจตุคามมาก เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมอยากจะให้ตามคู่เลิฟตะลอนทัวร์มา เรามาดูความศรัทธาของผู้คนของคนในชุมชน และเรื่องราวที่มีคุณค่าของไทยเรา
ชอบมาก
ไปเลย
ไปกันเลย let's go คู่เลิฟเริ่มต้นตะลอนทัวร์ที่วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร หรือที่ชาวนครศรีธรรมราชเรียกขานกันว่า วัดพระธาตุมีอายุมากกว่า1,000 ปีแล้วนะเนี่ย มาเที่ยวสถานที่เก่าแก่แบบนี้นะครับ ก็ต้องไปหาเจ้าถิ่นที่เขามีความรู้กันสักหน่อยแน่ นั่นก็คืออาจารย์นฤทธิ์ไกด์ประจำเมืองนคร
เมืองเรานี่เป็นเมืองเก่าแก่มาก่อนสุโขทัย ประวัติศาสตร์เมืองนครควบคู่มากับประวัติศาสตร์ของชาติไทย
ค่ะ
เจดีย์ที่อยู่ข้างหลังนี่นะครับ
จ้ะ
ภายในมีพระแก้วแก้วเบื้องซ้ายองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็คือฟันของพระพุทธเจ้า
ฟัน ของพระพุทธเจ้า
ของบูด้าเลยเหรอของบูด้าเลย
ของพุทธาเลยครับ พระเขี้ยวแก้วบนโลกนี้มีอยู่3แห่งเท่านั้น
หมายถึง
แหล่งที่1ก็คือแคนดี้ศรีลังกา
ค่ะ
ที่2คือที่นี่ แล้วที่3คือที่ประเทศจีน ที่พามาที่นี่ครั้งแรกนะครับ เมื่อหลังจากองค์พระสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดับขันเข้าสู่นิพพาน 854 ปี
จ้ะ
ซึ่งนำมาโดยเจ้าหญิงเหมชลาและเจ้าชายทนกุมาร
นี่คือ
นี่คือเจ้าหญิงเหมชาลาและเจ้าชายทนตุกุมาร นะครับเพราะว่าเมื่อมีการแบ่งพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าแล้ว
จ้ะ
ต่อมาก็เกิดการแย่งชิงกัน ทีนี้เมืองธันทบุรีเนี่ยคงจะสู้ไม่ได้นะก็เลยให้เจ้าหญิงเหมชาลาพระธิดาและก็ราชโอรสคือพระทนตุกุมารลงเรือมาเอาจากอินเดียตอนใต้ที่จะไปลังกา แต่พอเรือเริ่มออกมาปรากฏว่าเรือนี่มันกระเซาะกระเซิงแล้วก็มาถึงตะโกลาคือเมืองตะกัวป่าเดี๋ยวนี้เมื่ออยู่ที่ตะโกลาเนี่ยนะครับ ไม่มีผู้คนอยู่ทั้งสองพระองค์นั้นเดินลั่นด้นมาทางด้านทิศตะวันออกก็มาเจอบริเวณเหล่านี้ย้อนรอยถอยหลังเป็นหาดทรายเรียกว่าหาดทรายแก้ว
ว้าว ค่ะ
และทั้งสองพระองค์ได้เอาพระบรมธาตุเนี่ยฝังไว้ แล้วนอนหลับไป ต่อมามีพระธุดงค์รูปหนึ่ง ท่านมาเห็นพระบรมธาตุนี้เปล่งรัศมีก็ไหว้เจ้าหญิงบอกว่านี่คือพระบรมธาตุ
จ้ะ
ที่จะพาไปลังกาแต่เรือแตก
อืม
พระธุดงค์รูปนี้เลยบอกว่าถ้างั้นเอาไปตามความพระประสงค์ให้ไปลังกาแต่เมื่อไปถึงลังกาแล้วต้องเอามาไว้ที่นี่ครึ่งหนึ่งเพราะพระบรมธาตุเนี่ยสถิตอยู่ที่นี่ก่อนที่จะไปลังกา และอาตมาขอพยากรณ์ว่าต่อไปไม่ช้าไม่นานที่บริเวณหาดทรายแก้วเนี่ยจะมีพระราชาพระองค์หนึ่งชื่อว่าศรีธรรมาโศกราช
จ้ะ
จะมาสร้างบ้านแปลงเมืองและเป็นอาณาจักรอันยิ่งใหญ่ทีนี้ที่นั่งอยู่ทางด้านนู้นนะครับก็คือพระเจ้าศรีธรรมาโศกราช
ค่ะ
นี่คือตำนานที่เล่าสืบทอดกันมานะคุณผู้ชมครับเชื่อว่าภายในพระบรมธาตุแห่งนี้นั้นมีพระเขี้ยวแก้วของพระพุทธเจ้าอยู่คนสมัยก่อนเนี่ยเขาเชื่อมั่นศรัทธากันมาว่าครั้งหนึ่งในชีวิตก็ต้องมากราบพระธาตุเมืองนครถือว่าเป็นมงคลสูงสุดของชีวิต
อันนี้เขาเรียกว่าเจดีย์ราย มีอยู่ทั้งหมด158
ค่ะ
องค์
อืม
รวมทั้งองค์ใหญ่เป็น 159ทีนี้ก็ถามเอ๊ะทำไมว่ามีองค์ใหญ่แล้วมาสร้างองค์เล็กๆทำไม
จ้ะ
ครับ
องค์เล็กๆเนี่ยนะครับพุทธบริษัททั้งหลายที่หลั่งไหลมาพอรู้ว่าพระเจ้าศรีธรรมโศกสร้างเจดีย์หลั่งไหลมาจะมาสร้างเจดีย์องค์ใหญ่แต่ปรากฏว่าเจดีย์องค์ใหญ่ได้สร้างเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
ก็เลยสร้างอันนี้ขึ้นมาเป็นพุทธบูชา วิหารนี้เป็นวิหารรวมเทพยดาจากจตุโลกบาลทั้งหมด ทีนี้ทางซ้ายมือนี่คือจตุคามเท้าจตุคาม
ยังไงพ่อพี่
ขวามือนี้รามเทพ
นี่ ที่ จตุคามกับรามเทพ
สองตน
คนละองค์ไม่
คนละองค์
ใช่องค์เดียวกัน
ครับผมแต่ดูให้ดีนั่งอยู่ในลักษณะเดียวกันคือขัดเข่า
ค่ะ
ท่านจตุคามแปลกตรงไหนครับคุณแหม่ม
ค่ะ
จะยกหัวแม่มือ
ปวดแม่มือขึ้นอันนี้จะเป็น ขัตตุคามบวิ
เท้า ขัดตุคาม
ฮะ
ชื่อเท้าขัตตุคาม
ขัดตุคาม
คาตุคาม
ขัดตุคาม
ทางโน้นชื่อเท้ารามเทพ
รามเทพ
รามเทพ
ครับอันนี้ไม่มี
ไม่กดอันนี้ธรรมดา
ท่านวางมือเฉยๆ
ครับผม
เชื่อกันว่าท้าวขัตตุคามและท้าวรามเทพเป็นเทวดาที่ปกปักรักษาพระบรมธาตุครับคุณผู้ชมจำได้ไหมครับเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมาจตุคามรามเทพโด่งดังมากๆทำเป็นเหรียญไว้บูชากันนะครับทั่วประเทศเลย
พอเดินมาถึงนี้เปรียบเสมือนว่าเราเดินเข้าใกล้พระตถาคตเจ้าคือพระเขี้ยวแก้วเบื้องซ้ายองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะตอนนี้ที่เราเดินขึ้นไปเหมือนกับ ท่านกำลังเดินขึ้นสวรรค์ เห็นไหมครับเนี่ย
อาจารย์บอกกับเราว่าทั้งหมดขององค์เจดีย์ตั้งแต่ฐานจนถึงยอดเนี่ยคือ
ครับ ครับ ถึงยอดครับ เป็นปริศนาธรรม
ปริศนา ยังไงคะ
นะครับ ที่ยอดที่แหลมเนี่ยที่แหลมนี่ก็คือเดินไปสู่จุดจบก็คือไปสู่นิพพาน
ใช่ ค่ะ
ยอดทำด้วยทองคำอันบริสุทธิ์800ชั่งเขาเอามาแผ่ให้บางความบางเท่ากับความหนาของใบลานหรือใบตาลเพราะใบลานหรือใบตาลนี้เป็นใบไม้ใช้เขียนคัมภีร์พระไตรปิฎกใต้ทองคำลงมาที่เป็นบัวคว่ำ บัวคว่ำนี่คือสรรพสิ่งสรรพสัตว์ทั้งหลายที่ยังคว่ำหน้าอยู่โมหะโลภะโทสะนะบัวคว่ำใต้ทองคำใต้บัวคว่ำบัวหงายนะครับ
อ่า
ที่เป็นปล้องปล้องแว่นแว่นนะไม่มาก
ที่มันยิ่งเก่ง
ไม่มาก 52ปล้อง ศาสนาพุทธจะอยู่ 5,200 ปีตอนนี้ 2,555 บวกลบคูณหารเอาดูว่ายังอยู่อีกกี่ปีใต้ปล้องจะไหนลงมาเป็นเหล่าพระเวียนทั้งหมดนี้8องค์คือมรรค8แล้วยืนอยู่บนสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมนั้นเปรียบเสมือนอริยสัจสี่ที่พระตถาคตเจ้าตรัสรู้
นี่คือปริศนาธรรมที่แฝงไว้ในพระบรมธาตุแห่งนี้นะครับแนะนำเลยนะคุณผู้ชมครับครั้งหนึ่งในชีวิตนะเอานะคุณผู้ชมต้องหาโอกาสมาสักการะให้ได้นะครับพักกันสักครู่หนึ่งช่วงหน้าใครมีอาการปวดหลังอยู่ยกมือเอาห้ามพลาดเด็ดขาดนะ
คู่เลิฟตะลอนทัวร์